แม่ก็ประกอบพิธีต่างๆเมื่อเชิญครูเสร็จแล้วก็จะเป็นการต่อชะตาสารน้ำตาเทียน แล้วก็จะทำให้โยมทีละคนทีละท่าน นะครับตามลำดับ เมื่อเสร็จจากการต่อชะตาสารน้ำตาเทียนเสร็จแล้วก็จะเข้าสู่พิธีลงยันต์ โยมที่ ให้หลวงพ่อแป๊ะต่อชะตาสารน้ำตาเทียน โยมก็จะได้ลงยันต์ หลังมือก็ลงทั้งสองข้าง เสร็จแล้วก็เป็นโยมทั่วๆไปก็ ลงอีกมาลงต่อ นะตามลำดับนะตามที่เจ้าที่ได้แจกบัตรคิว คำว่าพิธีกรรมแบบนี้คือเป็นพิธีกรรมโบราณ ที่หลวงพ่อได้ศึกษาและเรียนจากครูบาอาจารย์ เสร็จแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับต่อเข้าสู่การลงยันต์หลังมือ โยมรับเทียนเก็บเทียนนะครับ เทียนนี้หลวงพ่อทำพิธีแล้วก็ท่านประสิทธิแล้วโยมก็จะ เก็บไว้ นะครับ บางคนบางท่านก็จะปั้นเป็นกลมๆปั้นเป็นลูกกลอนก็ได้
ลูกอม
ลูกอมเหมือนว่าไปอัดกรอบก็ได้
แล้วลูกกรอบ
ลูกกลอนเป็นยา <laughs> ยาลูกกลอน
อาจะพูดอย่างหนุ่มหัวเราะ
เป็นลูกกลมๆลูกเหมือนลูกอมนะแล้วก็อัดกรอบก็ได้ ถือว่าเป็นเทียนชะตาชีวิตของเราที่หลวงพ่อประสิทธิ นะหรือบางคนบางท่านก็จะเก็บสภาพตรงนี้ก็ได้วางไว้ที่หิ้งพระที่หัวนอนก็ได้
ลองไว้อย่าง TikTok ลงแล้ว ตอกมาเลย ลูกก่อน
ท่านใดจะเก็บภาพถ่ายภาพก็ส่งกล้องให้กับเจ้าหน้าที่นะ ถ่ายเป็นคลิปเป็นวิดีโอ เป็นภาพนิ่ง บางคนบางท่านก็จะเอาไปลงโลกโซเชียล จะเป็นเพจเป็น Facebook เป็น Line แต่ก็มีโลกโซเชียลต่างๆตอนนี้ก็อะไรที่ TikTok ก็ได้
ถ่ายรูปส่งกล้องเจ้าหน้าที่ซ้ายมือครับเจ้าหน้าที่ถ่ายจะถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็แจ้งเจ้าหน้าที่ครับ
แล้วก็ตามภาษาใหม่ก็สายมูสายมู ในช่วงนี้บางคนบางท่านก็ รอเข้าพิธีในช่วงว่างๆนะโยมจะมาเช็คอินก็ได้นะได้มา add Line ก็ขอ มา add Line หรือจะ ถ่ายรูปเช็คอินบางคนที่ถ่ายภาพไปแล้ว มีภาพที่หลวงพ่อนั้นประกอบพิธีต่างๆโยมก็ถ่ายภาพจะเช็คอิน เพราะว่าเช็คอินก็เช็คอินวัดสว่างอารมณ์ ท่านใดได้ถ่ายรูป แล้วก็เช็คอิน ก็มารับของดีได้นะมีวัตถุมงคลมอบให้ นะครับมีพระ ผงยาวาสนาจินดามณีมอบให้โยมเป็นที่ระลึกที่ระลึก นะครับโยมท่านใด จะถ่ายภาพถ่ายรูป ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเกี่ยวกับทางวัด โยมก็มาแล้วก็เช็คอินวัดสว่างอารมณ์ นะครับ หรือโยมในขณะที่เราลงยันต์กับมือ เราจะถ่ายภาพเก็บภาพ ในขณะที่หลวงพ่อลงยันต์ให้กับเรา เสร็จแล้ว เราก็โพสต์ แล้วก็โยมจะแคปชั่นอะไรโยมก็เขียนไป ท่านใดทำกิจกรรมแบบนี้โยมก็มารับ ของดีได้ตรงนี้มีพระ ผงยาวาสนาจินดามณีมอบให้โยมเป็นที่ระลึก นะ ฟรีๆเป็นที่ระลึก หรือว่าโยมเป็นสมาชิกเพจวัดก็ดีโยมจะ ร่วมโพสต์ เกี่ยวกับเรื่องเป็นสะพานบุญ ก็อาศัยโยมเป็นพรีเซนเตอร์ มาเข้าพิธีกรรมหรือมาต่างๆเกี่ยวกับวัดโยมโพสต์ไปลงในโซเชียลบางคนก็อาจจะมีเพื่อนหลักร้อยหลักพันหลักหมื่น โยมได้โพสต์ได้เช็คอิน นะเพราะว่าสมาชิก เราจะได้เห็นบางคนก็ รู้ถึงวัด นะหรือพิธีกรรมต่างๆของวัด นะอันนี้ญาติโยมท่านใดทำกิจกรรมดังกล่าวโยมก็ มารับของดีได้ นะครับมารับของดีได้ตรงนี้ นะโพสต์ไปเช็คอินโยมโพสต์เช็คอินก็มารับได้เลยนะครับ หรือท่านใดจะมาสแกน นะในช่วงนี้จังหวะรอเอามาสแกนก็ได้สแกนจะมี Facebook ของวัด LINE ของวัด นะอยู่ที่ด้านข้างเสา นะครับ บางโยมก็มาสแกนได้เอาโทรศัพท์มาแล้วก็มาสแกนเพิ่มเพื่อนเป็นสมาชิก โยมได้รับข่าวสารข้อมูลต่าง วัดมีงานอะไรงานอะไรหลวงพ่อแป๊ะจะลงยันวันไหนวันไหน นะก็ เหลือแค่2 วันนะ31 ธันวา 1 มกราบ่าย 1 โมงหลวงพ่อแป๊ะลงยันแล้วก็จะหยุด แล้วก็จะเป็นเริ่มอีกทีก็งานปิดทองลูกนิมิต นะ อันนี้ก็บอกประชาสัมพันธ์และก็ภาพ เรียบร้อยยัง ได้พระยัง เอาพระไปนี่สแกนแล้วก็รับพระไปนะครับ ใครสแกนก็รับพระ หนึ่งเครื่องก็หนึ่งองค์หนึ่งเครื่องก็หนึ่งองค์นะ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ครับผม
ก็มารับได้ไปที่ระลึกนะไปที่ระลึก ที่จะความโยมต้องว่างโยมก็ มาสแกน เพิ่ม Facebook วัด เพจของวัด ก็เชิญนะครับ
ถ่ายรูปส่งกล้องเจ้าหน้าที่ครับ
ได้ไหม ได้เดี๋ยวผมสแกนให้นะครับ ไม่ได้ผมสแกนให้ได้ไหม
บอกเจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ได้ช่วยทำนะครับ บางคนเข้าได้บางคนเข้าไม่ได้นะครับ บางคนไม่ได้เราก็พิมพ์เลย เราสแกนแล้วก็รับไปกดเพิ่มก่อนเข้าระบบก่อน เข้าระบบ เข้าระบบแล้วก็รับไปเป็นที่ระลึก เข้ายังเข้าระบบ ให้เจ้าที่ดูได้เลยนะแล้วก็โยมก็รับไปนะครับ อันนี้ก็ รอบแรก เดี๋ยวรอบที่สองก็โยม ในขณะที่เราลงยันหลังมือ ลงยันหลังมือ